แม้ว่าภาพของงูที่พยายามกลืนเหยื่อขนาดใหญ่จะพบเห็นได้บ่อยๆในอินเทอร์เน็ต แต่ภาพของงูตัวเล็กๆที่พยายามกลืนเหยื่อที่หนักกว่ามันเองนับร้อยเท่านั้นไม่ได้เห็นกันง่ายๆ ซึ่งบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นงูชนิดไหน แต่ก็มีงูต้องสงสัยอยู่สองกลุ่มคืองูกาเตอร์และ rat snake โดยที่ท้ายคลิปผมมีช่วงเวลาที่งูพยายามกินกวางให้ชมกันด้วยนะครับ แต่ในช่วงต้นคลิปผมขอมาเล่าให้ฟังกันก่อนว่างูกาเตอร์คืออะไรและ rat snake คืออะไร ส่วนท่านผู้ชมคิดว่าเป็นงูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ งูกาเตอร์คืออะไร บอกเลยว่างูกาเตอร์เป็นงูที่แปลกประหลาดกว่าที่คุณคิดไว้มาก มันเป็นงูขนาดเล็กที่ประกอบไปด้วยงูกาเตอร์หลายชนิด โดยปกติพวกมันจะยาวระหว่าง สี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เซนติเมตร และหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ความพิเศษที่แปลกประหลาดของงูชนิดนี้คือ การที่พวกมันมักจะรวมฝูงกันเป็นจำนวนมาก คำว่ามากคือมากจริงๆ หากคุณเคยเห็นภาพของฝูงงูในอินเทอร์เน็ตที่เยอะมากๆ เป็นพันเป็นหมื่นตัวนั่นแหละกว่าครึ่งเป็นงูพวกนี้ ทั้งนี้งูกาเตอร์เป็นงูที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกากลาง เป็นงูที่มีชนิดย่อยอย่างน้อย สามสิบห้า ชนิด บางชนิดสวยซะจนถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสิบงูน่าเลี้ยงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอเมริกา ซึ่งจุดเด่นของงูกาเตอร์คือ ราคาไม่ค่อยแพง มีชนิดย่อยมากมาย ตัวเล็กและยังค่อนข้างเชื่อง ในเรื่องพฤติกรรมการผสมพันธุ์ของงูชนิดนี้ ค่อนข้างประหลาดจากงูส่วนใหญ่ เมื่อถึงช่วงผสมพันธุ์พวกมันมักจะรวมตัวกันหลายพันหรือหลายหมื่นตัว เพื่อผสมพันธุ์แบบหมู่ แต่หลายคนอาจสงสัยว่าพวกมันแยกตัวผู้ตัวเมียกันได้อย่างไร คงต้องบอกว่าสำหรับพวกมันไม่ใช่เรื่องยากเลย นั่นเพราะงูพวกนี้มีระบบการสื่อสารด้วยฟีโรโมนที่ซับซ้อน พวกมันสามารถค้นหางูตัวอื่นด้วยการติดตามฟีโรโมน โดยปกติตัวผู้และตัวเมียจะมีฟีโรโมนที่ต่างกันมาก เพราะแบบนี้ระหว่างพวกมันจึงสามารถแยกแยะได้ทันที แต่ตัวผู้บางตัวก็สามารถผลิตฟีโรโมนได้ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ซึ่งมันมักจะใช้ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ด้วยความสามารถนี้จะเป็นการหลอกให้ตัวผู้ตัวอื่นเข้ามารุมมัน แม้ว่าจะแปลกแต่จากงานวิจัยก็สรุปได้ว่าจากการที่พวกมันรวมตัวกันนับหมื่นตัวในช่วงเวลาผสมพันธุ์ การที่งูตัวผู้โดนงูตัวอื่นรุมเยอะๆ จะเป็นเหมือนการถ่ายเทความร้อนซึ่งจะสร้างข้อได้เปรียบและทำให้มันมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ในเรื่องพิษ ในอดีตเคยเข้าใจกันว่างูชนิดนี้ไม่มีพิษ จนในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน ก็มีการค้นพบว่าแท้จริงแล้วมันมีพิษ โดยพิษจะมีผลต่อระบบประสาท อย่างไรก็ตามมันไม่สามารถทำร้าย และยิ่งไม่สามารถฆ่ามนุษย์ได้ เพราะพิษของมันอ่อน แถมวิธีการปล่อยพิษของพวกมันก็ไม่มีประสิทธิภาพอีกด้วย เพราะแบบนี้จึงมีรายงานอาการที่เกิดจากการกัดของงูกาเตอร์ไม่มากนัก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแค่อาการปวดบวมและฟกช้ำ rat snake คืออะไร สำหรับ Rat Snake ชื่อไทยเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าเรียกงูหนูได้หรือเปล่า มันเป็นงูที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือ เป็นงูที่มีชนิดย่อยและสีที่หลากหลายเช่นเดียวกับงูกาเตอร์ และตัวในคลิปก็น่าจะเป็น Yellow Rat Snake โดย Rat Snake เป็นหนึ่งในสิบงูน่าเลี้ยงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอเมริกาอีกด้วย โดยจุดเด่นคือราคาไม่แรง มีลายให้เลือกมากมาย และยังเลี้ยงได้ง่ายด้วย แล้วหากเป็น Yellow Rat Snake ก็จะอยู่ในกลุ่มของงูหนูตะวันออก ซึ่งเป็นงูที่ยาว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่ก็เคยมีการพบตัวที่ยาวถึง สองร้อย เซนติเมตร ในเรื่องพฤติกรรมการผสมพันธุ์ค่อนข้างคล้ายกับงูส่วนใหญ่ ไม่ได้มีพฤติกรรมรวมฝูงจำนวนมากเหมือนกับงูกาเตอร์ และยังเป็นงูที่ไม่มีพิษอีกด้วย จึงจัดเป็นงูที่ค่อนข้างจะปลอดภัยมาก จากคลิปเป็นงูชนิดใด หากดูจากคลิปหลายคนคงจะสงสัยกันว่าทำไมกวางจึงไม่ขยับ ทั้งๆที่โดนเจ้าตัวเล็กพยายามกลืนอยู่ หรือกวางจะหลับ แต่จากคลิปก็แสดงให้เห็นว่ากวางไม่น่าจะหลับ หรือโดนพิษอะไร หรือมันอาจจะไม่เห็นงูอยู่ในสายตา คิดว่าช่างมันเถอะแต่ยังไงซะจากคำบอกเล่าของคนที่ถ่ายคลิปก็บอกว่าสุดท้ายงูก็ไม่สามารถกินกวางได้ แม้จะใช้เวลานานซะหน่อย แต่ทั้งสองก็แยกย้ายกันไปอย่างสงบ สุดท้ายท่านผู้ชมคิดว่าเป็นงูอะไรลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ Rat Snake เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องงูอะไรที่พยายามกลืนกวางที่หนักกว่าร้อยเท่า สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย